ว้าวุ่นเลยทีนี้ โป๊ปธนวรรธน์ถ่ายเซลฟี่ขนาดเบลล่ายังต้องคอมเมนต์ ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆฮือฮาหนักมาก เมื่อพระเอกมากความสามารถโป๊ปธนวรรธน์ได้ออกมาโพสต์ภาพใน ไอ จี หลังไม่ค่อยได้อัปเดตไลฟ์สไตล์ผ่านโลกโซเชียลให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ โดยเจ้าตัวได้จัดหนักด้วยการปล่อยคอลเลกชันภาพเซลฟี่สามหนุ่มสามสไตล์ แต่ความหล่อเหมือนกันเป๊ะ ซึ่งก็คือพี่หมื่น พ่อฤทธิ์และพ่อเรือง สามคาแรคเตอร์ จากบทบาทพ่อลูกแฝดในละครแห่งปี พรหมลิขิต พร้อมกับระบุแคปชั่นน่ารักขี้เล่นสไตล์โป๊ปว่า พ่อลูกตื่นพร้อมกัน ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์อวยยศให้ความหล่อยามตื่นนอนกันแบบรัวๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งนางเอกคู่ขวัญเบลล่ารานี ที่ขอใช้โอกาสนี้แซวออกสื่อว่า สวัสดีจ้าสามหมื่น แหมแหมงานนี้ก็ทำเอาต่อมจิ้นต่อมฟินของแฟนๆเต้นตุบตับกันน่าดูเลย เบลล่ายังโผล่คอมเมนต์ถึงกับว้าวุ่นเลยทีนี้ แฟนๆฟินหนักมาก